วัดพระงามหรือวัดชะรามตั้งอยู่นอกเกาะเมืองอยุธยาทางด้านทิศเหนือบริเวณทุ่งขวัญ วัดหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกมีเจดีย์แปดเหลี่ยมเป็นประธานของวัดด้านหน้าหรือด้านทิศตะวันออกของเจดีย์ประธานเป็นอุโบสถมีกำแพงแก้วและคูน้ำล้อมรอบวัด สิ่งก่อสร้างต่างๆภายในวัดมีร่องรอยการบูรณะปฏิสังขรณ์มาแล้วหลายครั้ง วัดพระงามไม่ปรากฏหลักฐานในเอกสารว่าสถาปนาขึ้นในปีใดแต่มีปรากฏในโคลงบทที่ 23 ของนิราศนครสวรรค์ซึ่งเชื่อว่าแต่งขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ได้เอ่ยถึงวัดแห่งนี้ แต่จากการศึกษาทางด้านโบราณคดีสามารถสรุปได้ว่าวัดนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นและถูกทิ้งร้างไปเมื่อคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองในพุทธศักราช 2310 อุโบสถเป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดกว้าง 15 เมตรยาว 34 เมตรมีมุกยื่นออกมาทั้งด้านหน้าและด้านหลังมีประตูทางเข้าที่ด้านหน้าและด้านหลังด้านละ2ประตู มีฐานชุกชีสำหรับประดิษฐานพระพุทธรูปอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของอาคาร จากการศึกษาทางโบราณคดีพบว่าอุโบสถนี้ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์มาแล้วหลายครั้ง เจดีย์ประธานเป็นเจดีย์แปดเหลี่ยมลักษณะเป็นเจดีย์ทรงระฆังที่องค์ระฆังค่อนข้างสอบเพรียวตั้งอยู่บนฐานแปดเหลี่ยมทรงสูง ลักษณะของเจดีย์แบบนี้เป็นรูปแบบของเจดีย์ที่นิยมสร้างกันในช่วงก่อนการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งปีพุทธศักราช 2112 ประตูแห่งกาลเวลาวัดพระงาม วัดพระงามแห่งนี้ยังมีจุดเด่นคือซุ้มประตูวัดที่โอบรอบด้วยต้นโพจนได้รับการขนานนามว่าประตูแห่งกาลเวลา เนื่องจากในช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกดินแสงอาทิตย์จะสาดส่องผ่านซุ้มประตูทำให้รู้สึกเหมือนเป็นประตูที่จะนำไปสู่ช่วงเวลาในอดีต ปัจจุบันวัดพระงามเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งใหม่ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเยี่ยมชมถ่ายภาพ เมื่อวันที่ 11 เมษายน 2562 กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมได้ประกาศคัดเลือกให้ต้นโพวัดพระงามตำบลคลองสระบัวอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นหนึ่งในต้นไม้รุกขมรดกของแผ่นดินประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2562 ข้อมูลศูนย์ข้อมูลกลางทางวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม